รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เรายังคงนำเสนอข่าวสารกิจกรรมของบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรทจำกัดต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ถึงการจัดอบรมหลักสูตรผู้เชี่ยวชาญนวัตกรรมพืชสมุนไพรไทยซอฟต์พาวเวอร์รุ่นที่ 3 ครั้งที่ 5 ร่วมกับสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย โดยมีนายสุขสมอมรดิตนายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธี และนายมงคลรัตน์ตะวันเดือนประธานบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรทจำกัดผู้สืบทอดภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านด้านสมุนไพรมามากกว่า 40 ปี ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นวัตกรรมสมุนไพรอัดก้อนแบรนด์ตะวันเดือน โดยเป็นสินค้าที่ทำจากสมุนไพรไทย เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติปราศจากส่วนผสมทางเคมี เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย ด้วยการช่วยเหลือและแบ่งปันในการต่อยอดสร้างรายได้เครือข่ายในการทำธุรกิจเปิดการอบรมในวันนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมอบรมมากกว่า 200 คน โดยการอบรมเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ควรรู้ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมเข้าใจกฎหมายเกี่ยวกับการนำสมุนไพรไปต่อยอด ในการสร้างงานสร้างอาชีพ และความรู้เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรไทย โดยทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรไทยมาให้ความรู้แชร์ประสบการณ์ จัดทำบททดสอบก่อนรับมอบใบวุฒิบัตร เป็นผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้เชี่ยวชาญนวัตกรรมพืชสมุนไพรไทย ซอฟต์พาวเวอร์รุ่นที่ 3 ครั้งที่ 5 เมื่อวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2567 ณ สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย อาคารกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นกรรมาธิการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับ ก็ ซึ่งผมดูแลในเรื่องนวดไทยสปาไทย นวดเสริมความงามแบบไทย แล้วก็อาหารสมุนไพรแล้วก็ wellness นะครับ ผมคาดหวังว่า ในเรื่องสมุนไพรเนี่ย พยายามผลักดันมาหลายสิบปีแล้วตั้งแต่ เริ่มก่อตั้งสมาคมนะครับเราอยากจะให้เป็นวาระแห่งชาติด้วยซ้ำไป นะครับแต่น่าเสียดายครับที่ เสียงของทางด้านสมุนไพรเนี่ยมันเบามากถึงแม้ว่าจะมีเกษตรกร นะครับปลูกกันอยู่มากมายนะครับก็ค่อนข้างจะไม่มีพลังที่จะเรียกร้องอะไรนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผมอยากให้มองถึงเรื่อง ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะทำให้ข้าวเนี่ยราคาสูงขึ้นได้หรือยางราคาสูงขึ้นได้เนี่ยแต่เราสามารถนะครับสร้างรายได้ทดแทน นะครับจากที่ราคาข้าวตกต่ำ หรือราคายางตกต่ำทำอย่างไรครับปลูกพืชเศรษฐกิจทดแทน นะครับอย่างผมยกกรณีตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ต้นยางนะครับราคายางตกต่ำแต่อย่าลืมนะครับใต้ต้นยางเนี่ยใต้ดินต้นยางเราสามารถปลูกสมุนไพรชนิดหัวได้ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูกกวาวเครือขาวกวาวเครือแดงนะครับซึ่งสมุนไพรเหล่านี้มีสรรพคุณที่จะบำรุงสมรรถภาพซึ่งคนทั่วโลกเนี่ยเขาก็ต้องการทั้งนั้นนะครับทีนี้ถัดมาจากใต้ดินก็ขึ้นมาบนดิน เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ วิกฤตโควิดเนี่ยนะครับราคาของฟ้าทลายโจรนะครับซึ่งแต่ละโดยเวลาปกติเนี่ยกระปุก 50-60 บาทเนี่ยไม่มีใครสนใจไม่มีใครซื้อแต่เชื่อไหมครับว่าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยราคาฟ้าทลายโจรเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยทะลุขึ้นไปถึง 1,200 บาทนั่นเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้ถูกส่งเสริมให้ปลูกเกษตรกรไม่ได้ถูกส่งเสริม ให้ปลูกพืชนะครับก็อย่างเช่นบริษัทตะวันเดือนนะครับ ก็ได้ส่งเสริม ผลิตผลทางเกษตรนะครับก็อย่างเช่นอาทิเช่น ส่งเสริมให้รัฐวิสาหกิจ นะครับแถวอุดรเนี่ยได้ปลูกฟ้าทลายโจรได้ปลูกว่านนางคำเหล่านี้เนี่ยพอ เกษตรกรเนี่ยเขาปลูกตรงนี้เขามีรายได้ทดแทนนะครับเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องข้าวละข้าวเขาก็ปลูกไว้กินเองขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ซีเรียสละแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาจะได้กำไรก็คือเขาได้รับการส่งเสริมจากบริษัท ตะวันเดือนเนี่ยนะครับให้ปลูกฟ้าทลายโจรที่มีคุณภาพให้ปลูก ว่านนางคำที่มีคุณภาพเมื่อเขานำมาขายให้กับบริษัทตะวันเดือนเนี่ยเขาก็ได้ราคา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการที่ปลูกพืชเศรษฐกิจทดแทน นะครับแล้วเราก็หวังว่านะครับในอนาคตเนี่ย บริษัทตะวันเดือนเนี่ยก็จะส่งเสริม นะครับให้เกษตรกรในจังหวัดต่างๆได้ปลูกผลิตภัณฑ์ทางเกษตรเพื่อมา support ผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทตะวันเดือน ครับ
ครับในการส่งเสริมชุมชนให้มีรายได้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สองช่วง ช่วงแรกก็คือการส่งเสริมด้านการผลิต นะครับ ซึ่งบริษัทตะวันเดือนเราได้ส่งเสริมเกษตรกรในการปลูกพืชสมุนไพร นะครับ โดยเฉพาะว่านนางคำนะครับแล้วเราก็รับซื้อคืนเพื่อนำมาแปรรูปนะครับ ให้กับผู้บริโภคได้นำไปใช้นะครับ แล้วก็เราก็ให้ราคาที่เป็นธรรมในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทางบริษัทตะวันเดือนนะครับ ได้ทำธุรกิจเพื่อช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนโดยทั่วไป นั่นก็คือการ ของดีขยายบอกต่อนะครับ เพราะสมุนไพรเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีประโยชน์ต่อผู้ใช้นะครับ ในขณะเดียวกันในเรื่องของการดูแลผู้บริโภคนะครับ ทางบริษัทได้ตระหนักถึงนะครับประโยชน์และวิธีการใช้นะครับ เราได้ปฏิบัติตามกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ให้ถูกต้องเรื่องของการบรรจุภัณฑ์เรื่องของการหีบห่อแล้วก็ราคาที่มีคุณภาพ แล้วก็เราได้จดแจ้งกับทาง สำนักงานอาหารและยา นะครับ ซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวนี้เพื่อให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของตะวันเดือน เราได้ ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ วิธีการใช้เราก็จะได้นำให้ สมาชิกเครือข่ายเราให้กับผู้บริโภคได้เข้าใจถึงกระบวนการและวิธีการใช้ประโยชน์ของสมุนไพรแล้วก็ อาการต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งสมุนไพรต่างๆทั้ง 4 สูตรเหล่านี้อาจจะมีประโยชน์กับผู้ใช้นะครับ เราก็เลยมีการเครือข่ายสำหรับสมาชิกที่เข้ามาร่วมเนี่ยเราก็จะมีทั้ง เป็นสมาชิกที่สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับ สมาชิกเราตอนนี้ก็ 38,000 กว่ารายแล้วครับผม